สวัสดียามเช้าที่เมืองสุรินทร์นะคะ ตอนนี้แอดก็กำลังที่จะเดินไปที่ ตลาดเมืองสุรินทร์แล้วก็จะไปเอายาให้แม่ที่คลินิกด้วยนะคะ ไปดูบรรยากาศเมืองสุรินทร์กัน
ก็จะต้องเดินผ่านตลาดสุรินทร์นะคะ ยามเช้าเนาะอันนี้ประมาณ 8:30 นะคะ ก็จะเห็นว่าชีวิตชาวตลาดเนี่ยก็จะมีความวุ่นวายนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารที่กำลังรอเข้ารถโดยสารที่กำลังรอคิวหรือแม่ค้าทั้งหลายที่กำลังแบบว่าขายหมดแล้ว แล้วก็ต้องการเก็บของกลับบ้าน หรือแม่ค้าคนใหม่ก็จะมาแทนที่นะคะสำหรับตลาดสดสุรินทร์เนี่ยจริงๆแล้วเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะเพราะว่ามีกิจกรรมที่เกิดขึ้นตลอดเลยนะคะ แต่แนะนำว่าถ้าอยากซื้อของที่เป็นชาวบ้านจริงๆ ก็แนะนำไปช่วงตอนเช้านะคะ เขาจะเอาของมาขายนะไปดูบรรยากาศยาวๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
โอเค เยอะ อันนี้จะเป็นซอยคาเท่นะ ที่มีคนบอกนะคะ ก็แอดก็จะใช้ทางนี้เพื่อที่จะลัด มา ที่คลินิกเนาะ แล้วก็เดินตรงไปจะเป็น ร้านเมย์นะคะซุปเปอร์มาร์เก็ต
และเราก็รับยาให้แม่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินกลับ อันนี้จะเป็นซอยวัดจีนเนาะ ก็จะมีร้านขายหมู ร้านทอง แล้วก็จะมีที่ขายพวก ผลไม้ตรงมุมเนาะ แล้วถัดไปเนี่ยก็จะเป็นคิวรถนะคะ ก็คือคิวรถจะเป็นคิวรถของอำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอลำดวน ที่จะมาจอดที่ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซื้อสักสองอันนะ
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ อร่อยไหม อันละ10 บาท
อร่อยไหม
รู้เขา
พอเลยครับ ยาก่อนเลย อะไรนะครับ
กามกิโลละ
โอเคครับ
รอบนี้กิโลละ
ปากกาหน้าติงนะ ยาย
ต้มจิ้มเหรอ ยาย อันนี้กำเท่าไหร่ยาย เอาไปต้มจิ้ม เอาเงี้ยยายทอน
อืม ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วนะคะ ก็ได้ของเยอะแยะเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ว่าแอดจะพาทุกท่านไปชมเมืองสุรินทร์ตรงไหน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว